หลังจากโครงการบริจาคสกิลซีซั่นสองเริ่มขึ้นแล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราได้ไปที่โรงเรียนทุ่งข้าวพวงวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกันที่โรงเรียนบ้านเมืองคองและระหว่างทางนะครับ จะมีร้านกาแฟสวยๆวิวงามๆที่ชื่นตานะครับ และร้านกาแฟที่ อยู่ริมลำน้ำคลองเลย และมาดูกันครับว่า เส้นทางการไปเมืองคองที่เขาว่ามันยากนักยากหนาเนี่ยครับ มันยากเย็นยังไง ผมจะรีวิวให้ดูทุกจุด
บายลูกบายบายลูกบาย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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบายบายลูกบายบาย
หลังจากที่เราได้เสร็จภารกิจที่โรงเรียนทุ่งข้าวพวงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พุ่งตรงไปสู่ภารกิจต่อไปนะครับ ที่โรงเรียนบ้านเมืองคอง
อีกสามสิบหกกิโลเมืองคองไปกันครับ
ระหว่างทางก็มีวิวอันสวยงาม ของดอยเชียงดาวอยู่ด้านหน้าเลย แต่จากตรงนี้ไปนะครับ ผมขออนุญาตรีวิวเส้นทางแบบสั้นๆ แต่เข้าใจง่ายๆนะครับ กับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะไปเที่ยวที่บ้านเมืองคอง ผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามจุดหลักๆ ดังนี้ก็แล้วกันนะครับ จุดแรกที่เราต้องเจอนะครับ หลังจากผ่านตรงนี้ไปนะครับ เราจะเจอด่านทหารที่เขาคอยตรวจตาความเรียบร้อยนะครับ เขาจะถามทุกคันแหละว่าไปไหนนะครับ เราก็ตอบเขาไปสั้นๆเลยง่ายๆเลยว่า
ไปเมืองคองครับ ครับ
หลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ เป็นจุดชมวิว จุดชมวิวเนี่ยจะห่างจากตรงเนี้ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลประมาณนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อย ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะว่ามันเนื่องจาก Google ที่มัน อาจจะไม่มีสัญญาณบางจุดนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวหลงนะฮะ มันเป็นทางตรงไปตลอด แต่ที่น่าสนใจครับ ระยะทางเห็นไหมฮะมันเป็นการดันเนินขึ้นไปแบบยาวๆ ยาวๆ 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 สามถึงสี่ โค้งเลยนะครับ กว่าจะถึง ยอดของเนินแต่ละเนิน รถอะไรก็ไปได้ครับ เชื่อผมครับ ไม่ต้องกังวลครับ เพราะครั้งที่แล้วผมขับรถ วีออส มา แต่ครั้งนี้ผมขี่ Forza สามร้อย มา ขึ้นไปได้อย่างไม่ยากนะครับ แต่สำคัญสุดเหมือนเดิมครับ ห้ามจอดกลางเนินเด็ดขาด และรถที่มีเกียร์นะฮะ หมายถึงว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ให้ใช้เกียร์ต่ำ ห้ามเปลี่ยนเกียร์ไม่ว่ารอบจะสูงแค่ไหนก็ตาม แต่ละเนินดันขึ้นไปให้สุดเลยครับ และเกียร์ออโต้ให้ใช้เกียร์ต่ำไว้นะฮะ และทุกคนจะขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย
ทุกคนนะ ทางที่เนี่ยมันก็ชันแบบใช้ได้เลยนะ เขาจะมีป้ายตลอดทางเลยนะว่า ให้ใช้ความเร็วช้าๆบีบแตร ปิดเพลงนะ ตลอดทางนะครับ แล้วระวังหินระวังทรายด้วยเพราะว่า มันพร้อมสไลด์ถล่มตลอดเวลานะ โอ้แต่ว่า ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับมีทั้งทางขึ้นและทางลง
จุดนี้แหละครับทุกคนนะที่ดูจะอันตรายสักหน่อยนะครับ มันมีน้ำอยู่นะมันมีน้ำไหลอยู่ซึ่งผมเห็นนะทั้งสองครั้งที่ไปเนี่ย น่าจะเป็นร่องน้ำที่ไหลผ่านมาตลอดนะครับแล้วก็ มีสารเพียงตาเยอะเลยเอาเป็นว่าระวังกันด้วยนะ
ถึงแล้วครับทุกคนครับ จุดชมวิวนะ ระเบียงดาว
จากที่เดินทางมานะครับเป็นทางดำตลอดทางเลยนะครับมีแค่ทางแยกเข้ามาตรงนี้เองนะครับนิดหน่อยนะครับที่เป็นทางดินแต่ก็ถือว่าลื่นใช้ได้นะครับต้องระวังกันดีๆนะฮะ
ทุกคนนะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะวันนี้แบบ สงบสงบหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา นี่ครับ ระเบียงดาว จุดชมวิว น่าจะเป็น ร้านอาหารด้วยเดี๋ยวเราไปเดินเล่นๆดูก่อนแล้วเราเข้าไปกินกาแฟตรงนู้นกันดีกว่า
ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า เปิดทุกวันนะฮะร้านตรงนี้คือเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดแต่ ต้องดูวันนิดนึงนะครับกับวันนักขัตฤกษ์อาจจะคนเยอะสักหน่อย
ดูทรงแล้วสวยแน่ๆอยากนอนเลยอะ
แล้วก็ไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆสวยตามคาด
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
บนนี้นะครับจะมีหมู่บ้านน่ะที่เราเห็นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านนาเลาใหม่ เท่าที่ผมเห็นด้วยสายตาแล้วก็ไม่น่าเกิน ห้าถึงหกสิบ หลังคาเรือนนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลีซู โอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะครับและที่นี่ ยังมีเต็นท์เขาเรียกว่าให้กางนะครับค่าหัวก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทพร้อมอาหารเช้าด้วย
เป็นไงครับทุกคนฮะ ระเบียงดาว หมู่บ้านนาเลาใหม่ คือสงสัยยังไงก็ต้องคงต้องหาโอกาสมาพักสักคืนหนึ่งที่นี่นะครับเพราะว่าวิวสวยเลยนะอย่างที่เห็นนะไหม นั่งขนาดมานั่งแบบจิบชาชิลๆนะยังสบายเลย ที่นี่เขาถามเขาเขาบอกว่าหัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับพร้อมอาหารเช้าด้วยถ้าเป็นเต็นท์ก็หกร้อย ห้าสิบ ดีมากๆ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังพาคุณผู้หญิงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ระเบียงดาว
ออกจากหมู่บ้านนาเลาใหม่กันนะครับ เราก็จะเดินทางกันประมาณ ยี่สิบ กิโลนิดๆนะครับ ก็จะถึงแล้วเมืองคองนะครับ ก็เส้นทางก็ไม่ต่างอะไรกับตอนขามา สิบเจ็ด กิโลแรกนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ
ถึงแล้วเมืองคองฮะ ครั้งที่แล้วเรามาตรงนี้เรา ไม่ได้ทานกาแฟตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามานั่ง ทานกาแฟตรงนี้สักนิดนึงดีกว่า เพราะว่า เมืองคองก็ไม่ได้ใหญ่ นะครับ สถานที่ที่เรายังไม่ได้มาคือร้านนี้ ชื่อร้านว่า ฮักเน่อ กาแฟสด
ร้านนี้นะครับ เขาก็จะจัดแบบเรียบง่ายเรียบร้อยนะครับ และนี่ฮะ มีรูปนี้ครับ เป็นรูปประวัติศาสตร์สะพานนะครับ จากอดีตสู่ปัจจุบันเห็นไหมฮะ สะพานเดียวกันในรูปนี้เลยนะครับ และเราก็กลับมานั่งดื่มด่ำบรรยากาศชิลๆกันที่ริมน้ำกันดีกว่านะครับ และตรงนี้ฮะ ผมได้แปะสติ๊กเกอร์ของช่องเราไว้ ใครผ่านไปผ่านมาถ่ายรูปคู่มานะฮะ อาจจะมีของรางวัลแจกกันนะครับ
เป็นทั้ง ที่ มอบใจสู่สัง
ทุกคนครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วันนี้เรากลับมาซ้ำที่เดิมก็คือคุณจินดา ต้องขอบคุณคุณตีด้วยนะฮะ ที่ เป็นสปอนเซอร์ให้เราในครั้งนี้ นี่ วิวอันงามๆนะฮะ
Dance Trips เที่ยวไปเต้น
จินดาครับ เป็นโฮมสเตย์แต่ชื่อเหมือนซุกี้นะฮะ วิวสวย เยี่ยมยอด อ่ะ โอเค ไปหาข้าวกินดีกว่าครับ วิวหลักล้าน อืม โอ้ ไข่เจียว
ร้านอาหารก็จะอยู่ตรงสะพานขาวเนี่ยนะฮะ สะพานกลางหมู่บ้านเลยนะฮะ โอ้โห นี่โฉมหน้าแม่ครัว และตรงนี้ ต้องขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ แล้วเราจะได้เห็นวิวที่งดงามมากๆ ผมบอกเลย ว่าอาหารหลักสิบนะครับ แต่วิวหลักล้าน
ทุกคนดูบรรยากาศสิครับ มันนี่มันแปดโมงครึ่งแล้วนะดูดิ หมอกยังแบบโอ้ย ครั้งที่แล้วจำได้ว่า หมอกแบบนี้หายไปตอนสิบเอ็ดโมงนะโอ้โห สุดยอด หลงรักแล้วครับที่นี่เมืองคองนะฮะ หนึ่งเงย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  เออพอ เก่งมากเอาไปหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเก่งมากเจ็ดและแปดเอฟหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกไอ้ครูก็เก่งเลยโอเค เปลี่ยนเถอะแปดที่สอง สาม สี่
การที่เรามาสอนที่โรงเรียนบ้านเมืองคองเนี่ยนะครับเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเหมือนเมื่อวานที่โรงเรียนทุ่งข้าวพวงเลยฮะเราจะสอนให้น้องๆรู้ว่าต่อไปต้องฝึกฝนด้วยตัวเองอย่างไร
หกเจ็ดแปดสองเฮ้ยเก่งมากเก่งมาก ได้แล้วได้แล้ว หกเจ็ดแปดพอ
สำหรับเด็กๆที่นี่นะครับยอมรับเลยฮะว่ามีความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วจริงๆผมเลยมีโอกาสได้ให้ พี่ๆได้สอนน้องๆดูครับ
สอง และ สาม และ สี่เอาใหม่นะ และ
โทษลูก
หนึ่ง และ สอง สลับ
ในบางจังหวะนะครับเราก็จะเห็นน้องๆที่มีความท้อใจกันอยู่บ้างนะครับแต่ข้อดีของเด็กที่นี่คือเขามีใจสู้ครับจนเขาสามารถทำได้
ห้า หก เจ็ด แปดและหนึ่ง และ สอง และ สาม และสี่หก เก้าไป
หก เจ็ดเอ้ย และสองและสามและสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าก็ได้นี่ นับเองห้า
หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก
อ่ะก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับขอบคุณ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 ครับอ่ะตบมือให้ครูครีมหน่อยนู้นตรงโน้นเออ ก็ขอขอบคุณครูครีมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้เราได้เจอเด็กๆแล้วโอกาสหน้าสัญญาว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งครับผม และหลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วนะครับผมได้มีโอกาสได้ร่วมทานอาหารกลางวันกับน้องๆนะครับและครั้งหน้า ใครที่สนใจนะฮะอยากมาร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะครับเราสามารถ หลังไมค์มาคุยกันได้นะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมติดตามกันนะครับในกิจกรรมดีๆไม่ว่าจะเป็นไปที่โรงเรียนทุ่งข้าวพวงโรงเรียนบ้านเมืองคองและก็ขอขอบคุณคุณครูทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ บ้านเมืองคองและโรงเรียนที่ บ้านทุ่งข้าวพวงเชียงดาวที่เห็นโอกาสดีๆแบบนี้สำหรับน้องๆนะครับและเปิดโอกาสให้ผมได้มาร่วมทำกิจกรรมแบบนี้และครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอีกวิวสวยๆบรรยากาศดีๆและทำกิจกรรมแบบนี้ที่ไหนกันอีกฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่มากๆเชิญแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย